สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามกันเข้ามาว่าเอื้อใช้ครีมกันแดดอะไรนะคะ วันนี้เอื้อก็เลยตั้งใจทำคลิปนะคะ มาแนะนำว่าเอื้อใช้ครีมกันแดดตัวไหนอยู่แล้วทำไมเอื้อถึงเลือกใช้ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ Pureclair ที่เอื้อเลือกใช้ครีมกันแดดของ Pureclair นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ครีมกันแดดอย่างเดียวนะคะ เขายังช่วยบำรุงผิวของเรานะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะ เพราะว่าเขาอุดมไปด้วยวิตามิน อี นะทุกคน แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเขายังช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะ แล้วก็ผิวของเรานะคะที่อักเสบจากการโดนแสงแดดอีกด้วยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เอื้อชอบมากๆเลยก็คือเขามี เอส พี เอฟ ที่สูงมากๆเลยนะคะ มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบห้า นะคะ พี เอ สี่ บวกเลยทุกคน ซึ่งมันสูงมากๆเลยนะคะ และเขาเนี่ยมีแลบทดลองมาแล้วนะคะ ว่าตัวนี้สามารถกันแดดได้สูงจริงๆค่ะ แล้วครีมกันแดดของ Pureclair เนี่ยเขาผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานไม่ไก่กาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ เพราะว่าเอื้อเนี่ยก็เลือกจริงๆนะคะ อะไรที่เราจะเอามาใช้บำรุงกับผิวหน้าของเราเนี่ยต้องใส่ใจในการเลือกเป็นพิเศษว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยจะต้องมีคุณภาพกับผิวหน้าของเราจริงๆนะคะ แล้วซึ่ง Pureclair ตัวเนี้ยเอื้อนะคะได้ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เอื้อจะเอามาใช้นะคะ ตัวนี้คือได้รับคุณภาพนะคะ อย่างแน่นอนเลยนะทุกคน อันนี้เอื้อแนะนำจากใจแบบผู้ใช้จริงเองเลยค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อครีมสีขาวค่ะทุกคน คือใช้แล้วไม่มันเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวมากเกลี่ยง่ายแล้วก็ทาไม่เป็นคราบนะคะ ให้ feel เหมือนว่าเราเนี่ยทาครีมบำรุงมากกว่าค่ะ
อีกข้อหนึ่งนะคะที่เอื้ออยากจะแนะนำให้กับทุกคนเลยก็คือเอื้อเชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยอาจกำลังเข้าใจผิด ซึ่งเอื้อเนี่ยก็เคยเข้าใจผิดค่ะสำหรับรองพื้นนะคะที่มีค่า เอส พี เอฟ นะคะ เอื้อบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่ครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ จะต้องเป็นครีมกันแดดที่ไม่มีสีไม่ผสมรองพื้นนะคะ คือไม่ได้เลยนะพวกนี้ครีมกันแดดแท้ๆนะคะ จะต้องมีเนื้อสีขาวเท่านั้นนะคะ ทุกคนถึงจะได้ เอ่อคุณภาพที่อย่างแท้จริงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาครีมกันแดดดีๆอยู่นะคะ เอื้อก็ขอแนะนำ Pureclair ตัวนี้เลยนะคะ เป็นอีกครีมกันแดดหนึ่งที่เอื้อรักมากๆเลยค่ะ